สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ สำหรับวันนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม OMG2 Super 3ก๊กกันอีกแล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานที่ผมได้ลงคลิปแนะนำการเล่นเบื้องต้นไปเนาะก็มีผู้ชมหลายท่านนะครับ แนะนำว่าให้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อีกก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาละครับสำหรับในตอนนี้นะครับผมทางตัวเกมก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ออกมาแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับผมแต่ผมก็ยังคงเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 1 เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันสักแป๊บนึงเนาะ นี่นะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมก็เลเวล 33 แล้วนะครับ เหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงยังไม่ย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับผมจะยังคงเล่นอยู่ที่เซิร์ฟ1เหมือนเดิม เพราะว่าผมอยากจะศึกษาระบบในตัวเกมไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยได้อะไรนะครับ เพราะว่าหลายๆระบบเลยนะครับ หลายๆฟังก์ชันเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีระดับเลเวลของตัวละครหลักนะครับ ถึงตามที่กำหนดก่อน จึงจะสามารถปลดล็อกได้ ผมก็เลยแนะนำว่าควรจะปั้นตัวละครไว้สัก1เซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับระบบต่างๆของตัวเกมแล้วหลังจากที่เราเริ่มเข้าใจระบบของตัวเกมแล้วเนี่ย ค่อยไปหาเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เพื่อทำการเล่นแบบจริงๆจังๆก็ได้นะครับผม ผมก็คิดว่าน่าจะเปิดถึง 10 เซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับผม นี่นะครับ ผมแนะนำว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งให้ครบ 7 วันก่อนนะครับ เหตุผลที่ผมแนะนำให้เล่นให้ครบ 7 วันก่อนเพราะว่ามันมีกิจกรรมล็อกอินครบ 7 วันนะครับผม ซึ่งวันที่ 7 เนี่ยจะแจกขุนพล ระดับ 10 สีส้มให้เราเลือกได้ทั้งหมด 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี กล่องสมบัตินะครับผม ขายเราครึ่งราคานะครับ ก็จะเป็น หัวหน้าของแต่ละก๊กนะครับผมก็มีโจโฉเล่าปี่ซุนกวนแล้วก็ตั๋งโต๊ะนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับสำหรับสายฟรีเลยเนี่ย เราสามารถเลือกตัวละครเลือกก๊กที่เราอยากเล่นได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นก๊กอะไรดีนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูไปก่อนว่า ในทีมของผมเนี่ยจะสุ่มขุนพลระดับสีส้มได้ตัวอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผมตัวละครของผมนะครับ ตอนนี้ก็มีขุนพลเข้ามาร่วมทัพอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ขุนพลระดับสีส้มเนี่ย ก็ปนๆกันไปนะครับผมมีทั้งจกทั้งง่อทั้งวุย กองกำลังก็มีนะครับผมก็เลยยังทำให้ตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะเล่นก๊กไหนดี แต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเล่นเป็นวุยก๊กนะครับผมแต่ว่าตอนนี้วุยก๊กของผมเนี่ยก็มีแค่ซีหลงตัวเดียวนะครับผมก็ดูแล้ว ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ผมมาลองคำนวณดูนะครับ กิจกรรมล็อกอิน 7 วันเนี่ยครับ ถ้าสมมุติผมจะเล่นวุยก๊กนะครับผมก็สามารถเลือกได้ 1 ตัวเนาะระหว่างเตียนอุย กุยแก ซุนฮกนะครับผมเนี่ย1ใน 3 ตัวเนี่ยเราสามารถเลือกได้ฟรีๆเลยนะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราเลือกก๊กที่เราอยากเล่นแล้วนะครับ เนี่ยกล่องที่ว่าขายครึ่งราคาเนี่ยเราก็ควรจะเลือกหัวหน้าก๊กให้ตรงกับก๊กที่เราจะเล่นนะครับ ถ้าเป็นวุยก๊กก็เป็นโจโฉนะครับผม ถ้าเป็นจกก๊กก็จะเป็นเล่าปี่ ส่วนซุนกวนเนี่ยจะเป็นง่อก๊กนะครับ แล้วก็ตั๋งโต๊ะเนี่ยจะเป็นกองกำลังนะครับผม ก็แนะนำว่าจะเล่นก๊กไหนเนี่ยก็ควรจะศึกษารายละเอียดของก๊กนั้นสักหน่อยก่อนนะครับผม เพื่อที่เวลาเราเลือกขุนพลแล้วเนี่ยจะได้ไม่เลือกผิดนะครับผม นี่นะครับ ซึ่งมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าสมมติเนี่ยเราเลือกสมมติว่าผมเลือกกุยแกมานะครับ เป็นของวุยก๊กเนี่ย แล้วอีกกล่องนึงเนี่ยผมเลือกเป็นโจโฉมาเนี่ย ซึ่งกุยแกและโจโฉนะครับอยู่ในวุยก๊กเหมือนกัน ซึ่งการที่อยู่ในก๊กเดียวกันเนี่ยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะได้คุณสมบัติพิเศษเสริมเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ ยกตัวอย่างกุยแกนะครับ ถ้าสมมุติเราจัดทัพร่วมกับ โจโฉนะครับ เราก็จะได้ status พิเศษขึ้นมานะครับ นี่นะครับ มีกุยแกโจโฉ แต่ว่าเราต้องมีแฮหัวตุ้นด้วยคนหนึ่งนะครับผม ถึงจะสามารถเปิด status พิเศษโจมตี 30% ได้นะครับผม ก็ค่อยๆเก็บกันไปนะครับผม สำหรับตัวเกมของ OMG2 นะครับผม ก็จะสามารถหาขุนพลมาร่วมทีมได้ทั้งหมด 5 คนนะครับ ก็จะเปิดให้ครบ 5 คนตอนที่ประมาณเลเวล 28 นะครับผม ซึ่งเราจะมีขุนพลทั้งหมด 5 คนรวมตัวละครหลักเนี่ยก็เป็นคนที่ 6 นะครับ ซึ่งขุนพลที่เราต้องหามาร่วมทีมเนี่ย อย่างที่ผมแนะนำไปเนาะควรจะอยู่ในก๊กเดียวกันทั้งหมดเลย เพราะว่าจะสามารถทำวาสนาเพิ่มคุณสมบัติพิเศษได้ง่ายกว่าเอาขุนพลหลายๆก๊กมารวมกันนะครับ คำถามนะครับที่ผู้เล่นหลายคนชอบถามก็คือเล่นก๊กไหนดี เล่นขุนพลตัวไหนถึงจะโหดนะครับสำหรับเกมแนวนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ของสวมใส่ของขุนพลแล้วก็ตัวละครหลักนะครับ ส่วนตัวขุนพลเนี่ยเป็นแค่เพียงทางเลือกเนาะว่าเราอยากจะเล่นขุนพลตัวไหน หรือว่าเราชื่นชอบขุนพลตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่พวกนี้เลยครับผมพวกชุดอาวุธนะครับผมเครื่องประดับแล้วก็ม้านะครับเนี่ยพวกนี้แหละจะเป็นปัจจัยหลักเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่นะครับผม พวก เขาเรียกว่าไงครับวาสนานะครับผม วาสนาเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่เป็นขุนพลอย่างเดียวนะครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆ พวก พาหนะพวกเครื่องประดับเนี่ย ก็เป็นวาสนาให้กับตัวละครได้เหมือนกันนะผม ซึ่งเราก็ต้องเข้ามาดูกันเนาะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมี ขุนพลคู่วาสนาเป็นตัวไหนบ้าง แล้วก็มี อาวุธมี เครื่องประดับแล้วก็มีพาหนะเป็นอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้เพิ่มวาสนาของตัวละครขึ้นมาได้อีกเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าจะถามผมว่าเล่นก๊กไหนดีเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับสำหรับสายฟรีนะครับผม ถ้าเราได้ขุนพลสายฮิวของก๊กไหนนะครับก็ควรจะเล่นก๊กนั้นนะเพราะว่าในแต่ละก๊กเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในแต่ละก๊กเนี่ยจะมีสายฮิวระดับสีส้มเพียงแค่1ขุนพลเท่านั้นนะครับที่เหลือก็จะเป็นสายแท้งสายโจมตีสายเวทมนต์แล้วก็จะเป็นสายสนับสนุนนะครับผมถ้าสมมุติว่าผู้เล่นคนไหนนะครับโชคดีสุ่มได้ขุนพลสายฮิวก่อนที่จะครบ7วันเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปั้นขุนพลตัวนั้นเลยนะครับแล้วพอครบ7วันเนี่ยก็เลือกขุนพลอีก2ตัวจากกิจกรรมล็อกอินครบ7วันเช่นนะครับถ้าสมมุติ เราสุ่มได้เสี่ยวเกี้ยวมานะครับผมซึ่งเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยเป็นขุนพล สายฮิวของง่อก๊กนะครับผม ถ้าสมมุติเราเปิดได้นะครับ อีก2ขุนพลที่เราควรจะเลือกนะครับผมเมื่อเราล็อกอินครบ7วันเนี่ยก็ควรจะเป็นซุนกวนนะครับเพราะว่าเป็นผู้นำของง่อก๊กเนาะส่วนอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยก็เลือกเอาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึงครับ ถ้าสมมุติเราได้เสี่ยวเกี้ยวมานะครับผมพอครบ7วันแล้วเนี่ยกล่องแรกที่เราควรเลือกเนี่ยก็ให้เลือกดูเอาเลยนะครับว่า จะเอาอะไรระหว่างกำเหลงลิบองแล้วก็บุญเอ๋งนะครับผมเราอยากจะได้อะไรนะครับก็เลือกมา1ตัวเลยแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยกล่องครึ่งราคาเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นซุนกวนนะครับเพราะว่าจะสามารถทำคู่วาสนาได้กับเสี่ยวเกี้ยวอีกนะครับผมก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้ก็เป็น แนะนำรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ถ้าสมมติครบ7วันแล้วเนี่ย เรามีเสี่ยวเกี้ยวมีซุนกวนหรือมีกำเหลงอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าในก๊กเราเนี่ยจะมีง่อก๊กอยู่ในทีมถึง3ขุนพลเลยนะครับ ส่วนอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยๆหาเศษจากกิจกรรมหรือว่าร้านค้าต่างๆมาร่วมทีมทีหลังก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะทำให้สายฟรีเล่นได้ง่ายขึ้น นะครับก็คือ เราดูว่าเราได้ขุนพลสายฮิวตัวไหนมาก็แนะนำให้เล่นเป็นสายนั้นไปเลยนะครับผม เพราะว่าอย่างว่าเนี่ยสายฟรีเนี่ยทองเราก็มีจำกัดนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้เติมเนาะเพราะฉะนั้นการจะใช้ทองทำอะไรแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ควรจะมีการวางแผนสักหน่อยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียทองไปฟรีนะครับ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งอย่างนะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำสายฟรีเท่าไหร่เลยนะครับก็คือ นี่เลยครับ การเอาทองเนี่ยไปสุ่มหาขุนพลนะครับผม สุ่มครั้งละ300ถ้าสุ่ม10ครั้งเนี่ยจะใช้ทองทั้งหมด 2,850 ทองนะครับแต่ว่ามันก็มีการันตีอยู่เนาะว่าสุ่มอีกกี่ครั้งเนี่ยเราจะได้ขุนพลระดับสีส้มแน่นอน 100% นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเราได้ขุนพลสีส้มมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นก๊กเดียวกับที่เราตั้งใจจะเล่นหรือเปล่านะครับผม ผมเห็นผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับในเพจของ OMG2 เนี่ยหลายคนเลยเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เล่นกันเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าสุ่มขุนพลไม่ได้อย่างที่ต้องการเนาะซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4ฝ่ายนะครับผมก็คือบุยก๊กจกก๊กง่อก๊กแล้วก็กองกำลังนะครับ นี่นะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยขุนพลสีระดับสีส้มของแต่ละก๊กนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด11ตัว4ก๊กก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด44ตัวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะสุ่มได้ก๊กเดียวกันเนี่ยมันก็มีนะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างน้อยมากนะครับ ผมจึงไม่ค่อยแนะนำนะครับให้เอาทองไปสุ่มผมแนะนำว่าให้เอาทองเนี่ย ไปซื้อค่าพลังกายจะดีกว่านะครับเนี่ยเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ซื้อค่าพลังกายจะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เอามาเก็บเลเวลของตัวละครนะครับเพื่อปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะครับผมมันค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่านะครับ ส่วนทองที่เหลือเนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ให้ได้เยอะที่สุดเนาะแล้วก็รอกิจกรรมนะครับผมที่ใช้ทองแล้วเราสามารถเลือกขุนพลได้เลยเนี่ยผมว่ามันจะดีกว่านะครับ หรือวันไหนนะครับโชคดีอาจจะมีขุนพลนะครับที่เราต้องการเนี่ยมาขายแบบเป็นตัวเลยในร้านค้าขุนพลนะครับเราก็จะได้เอาทองไปซื้อเลยทันทีนะครับก็นี่นะครับมันจะมีร้านค้าอยู่เนาะแล้วก็เลือกมาที่ร้านค้าขุนพลนะครับ โอโอ นี่นะครับสังเกตนะครับถ้าสมมุติช่องไหนนะครับที่มีแสงสีเหลืองๆวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะได้ขุนพลมาเป็นตัวเลยนะครับ นี่นะครับสังเกตที่ด้านล่างนะครับผมเป็นหัวโตนะครับซึ่งก็เป็น สายฮิวของกองกำลังนะครับผม โอโอ ยังไงดีครับเนี่ย ผมก็ตั้งใจว่าจะเล่นวุยก๊กนะครับแต่ว่าถ้าหมอหัวโตมาขนาดนี้แล้วนี่ก็ น่าจะซื้ออยู่นะครับผม ซึ่งราคาอยู่ที่ 2,000 ทองนะครับเราจะได้หมอหัวโตมา1ตัวเลย ถามว่าระหว่างซื้อหมอหัวโต 2,000 ทองกับเอาทอง 2,850 ไปสุ่มในโรงเตี๊ยมเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากัน มันก็บอกไม่ได้นะครับผมสุ่มในโรงเตี๊ยมอาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าอาจจะมีโอกาสได้ขุนพลส้มมากกว่า1ตัวเพียงแต่ว่า ถ้าเราได้ขุนพลส้มมาแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าจะได้ก๊กที่เราต้องการถ้าสมมติเราสุ่มมาได้2ตัวก็จริงแต่ดันกลายเป็นก๊กอื่นอย่างละก๊กเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอามาใช้งานได้อีกนะครับผมก็เลยคิดว่าถ้าเราซื้อเป็นตัวเลยเนี่ยและเป็นตัวที่เราต้องการจะเล่นนะครับน่าจะคุ้มค่ากว่านะครับผม ก็ดูแล้วก็ จัดไปเลยแล้วกันนะครับตอนนี้มีทองอยู่ 11,000 เนาะ นี่นะครับเกมเพิ่งเปิดมาได้2วันเนี่ยถือว่าแจกทองค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ตะลุยด่านไปเรื่อยๆเนาะทำภารกิจไปเรื่อยๆมันก็จะมีทองแจกตามรายทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็พยายามสะสมเอาไว้ให้เยอะที่สุดเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนใจเล่นเป็นก๊กกองกำลังแล้วกันนะครับผมเพราะว่า สายฮิวมาแล้วนะครับนี่นะครับผมก็ทำการซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอโอนี่นะครับผมเราก็ได้หมอหัวโตมาเป็นตัวแล้วนะครับผมแนะนำว่าในทีม1ทีมนะครับ ควรจะมีสายฮิลอย่างน้อย1ตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นเอาไปประลองหรือว่าจะเอาไว้ใช้ในการตะลุยด่านนะครับก็ควรจะมีสายฮิลอย่างน้อย1ตัวเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถ ยื้อเกมได้นานขึ้นนะครับผมนี่นะครับก็เปลี่ยนเป็นหมอหัวโตเลย นี่นะครับก็ตอนนี้ ก๊กของผมก็เป็นขุนพลระดับสีส้มหมดทั้ง5ตัวแล้วนะครับก็ประกอบไปด้วยจกก๊ก2ตัวนะครับผม ง่อก๊ก1ตัว แล้วก็กองกำลัง2ตัวนะครับผม ก็ดูแล้วซื้อหมอหัวโตมาแล้วเนี่ยก็คงจะเล่นกองกำลังนะครับ ซึ่งถ้าล็อกอินครบ7วันแล้วเนี่ย จากที่ว่าผมจะเอาโจโฉนะครับก็คงต้องเปลี่ยนเป็นตั๋งโต๊ะเนาะ แล้วส่วนอีกขุนพลหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวลองเลือกเอานะครับระหว่างอีเกียด กับโลติดนะครับผมแล้วก็ อันนี้อะไรเนี่ยเซียนเท่านำหัวหรือเซียนหนานหัวกันแน่นะครับไม่แน่ใจว่าเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวลองตัดสินใจดูอีกทีนะครับว่าจะเอาเป็นตัวไหน แต่ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมได้ขุนพลสายฮิวมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คงต้องเล่นสายกองกำลังไปแล้วนะครับ <laughs> วุยโกก็คงจะพักเอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำผู้เล่นทุกคนนะครับใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยแต่ถ้าใครเนี่ยที่รู้จักผมแล้วก็ติดตามผมมาจากเกม DD Tank นะครับจะเข้าใจเลยว่าสิ่งต่างๆที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานได้จริงสามารถเอาไปสู้กับผู้เล่นสายเปย์ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะพอเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยเนาะโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดการเล่นเกม OMG2 แบบเบื้องต้นใน part ที่2นะครับ ก็เป็นการแนะนำการเล่นแบบฉบับสายฟรีนะครับผมหรือสายเปย์น้อยนะครับก็สามารถเอาแนวทางนี้ไปเล่นตามได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรืออยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาคลิป EP ต่อๆไปสำหรับคลิป EP ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ